สวัสดีครับ ตอนนี้น้องอยู่กับพี่ส่ายในคลิปสรุปเนื้อหาเรื่องคลื่นนะครับ เราจะใช้เวลากันไม่นานมาก แต่เนื้อหานี่โคตรละเอียดเลยฮะ หน้าที่น้องคือหูน้องเนี่ยต้องดีโคตรโคตรแปลว่าต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับ แล้วค่อยหยุดเทปจดนะฮะ แล้วจากนั้นจดต้องให้เหมือน จดเสร็จแล้วต้องฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆดูซ้ำๆท่องซ้ำๆโอเคป่ะ แล้วน้องจะจำได้ พี่ส่ายจะมาพูดหัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องการจำแนกคลื่น น้องจำสี่ชื่อนี้ไว้ดีนะครับ คลื่นกลหมายถึงคลื่นที่อาศัยตัวกลาง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่อาศัยตัวกลาง คลื่นตามขวางเป็นแบบนี้ครับ ตัวคลื่นเองจะวิ่งเป็นเส้นตรง W คือคลื่นหรือว่าเวฟ เมื่อมันผ่านอนุภาคตรงไหนก็ตามแต่อนุภาคจะสั่นในทิศทางตั้งฉากกับมัน อนุภาคคือตัว P เราเรียกคลื่นตามขวาง แต่ถ้าเกิดเป็นคลื่นตามยาวนะครับ คลื่นก็จะวิ่งเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมคือ W แต่เมื่อมันผ่านไปที่อนุภาคใดอนุภาคจะสั่นในทิศทางขนานกับคลื่นโอเคไหมเราเรียกคลื่นตามยาวไหนๆก็พูดถึงเรื่องอนุภาคและคลื่นแล้วนะครับ ขอเติมอีกตัวนะฮะ แหล่งกำเนิดคือตัว S เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดนะครับจะมีความถี่ เอฟ เอส ความถี่แหล่งกำเนิดจะเท่ากับความถี่ของอนุภาคที่สั่น และจะเท่ากับความถี่ของคลื่นที่เกิดขึ้น แต่ตรงนี้ฟังดีๆครับ อัตราเร็วเชิงมุมของแหล่งกำเนิดที่สั่นจะเท่ากับอัตราเร็วเชิงมุมของอนุภาคที่สั่น แต่จะไม่เท่ากับอัตราเร็วเชิงเส้นของคลื่นที่วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ณ จุดๆนี้ถือว่าสำคัญมาก คราวนี้อย่าเพิ่งจดนะครับ น้องฟังต่อ พี่ส่ายจะยกตัวอย่างคลื่นให้น้องดูนะครับ น้องฟังเจ็ดตัวนี้นะครับ อยู่ในวงกลมสีชมพู ก็คือคลื่นวิทยุ อินฟราเรด ไมโครเวฟ อัลตราไวโอเลต วิสิเบิลไลท์ เอ็กซเรย์ และแกมมา ทั้งหมดเจ็ดตัวนี้เป็นทั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นตามขวาง ต่อไปนะครับ มาดูอีกสามตัวนะครับ ก็คือคลื่นผิวน้ำนะครับ ที่มันกระเพื่อม หรือว่าการสะบัดเส้นเชือกนะครับ หรือว่าการสะบัดสปริงสามตัวนี้จัดเป็นคลื่นกลและคลื่นตามขวางพร้อมๆกัน และมาดูสามตัวสุดท้ายนะครับ ได้แก่คลื่นเสียงนะครับ คลื่นสปริง แต่สปริงนี้ไม่ได้สะบัดนะครับ เป็นการดึงเข้าดึงออกนะฮะ และคลื่นใต้น้ำ ทั้งสามตัวนี้จัดเป็นคลื่นกลและคลื่นตามยาวไปพร้อมๆกัน นี่คือการจำแนกคลื่นจบสมบูรณ์ตามนี้ หน้าที่น้องหยุดเทปจดครับ แล้วถ้าเกิดน้องจดเสร็จแล้วพี่ไปหัวข้อที่สองเรื่องอัตราเร็วคลื่นตรงนี้เร็วหน่อยนะครับ อัตราเร็วคลื่นคลื่นเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็วเชิงเส้น V สูตรง่ายๆ อัตราเร็วคงที่ S ส่วน T จบกัน หรือเท่ากับความถี่คลื่น F หน่วยเฮิรตซ์คูณกับความยาวคลื่นแลมด้าหน่วยเมตร หรือเท่ากับนะครับความยาวคลื่นแลมด้าหน่วยเมตร หารด้วย T ใหญ่คาบเวลาหน่วยวินาที ตรงนี้จบครับน้องหยุดเทปจดได้เลย แล้วถ้าเกิดน้องจดเสร็จแล้วมาดูต่อนะครับ เรื่องความต่างเฟสเขียนด้วยตัวสัญลักษณ์คือเดลต้าเฟสมีสองสูตรครับเดลต้าเฟสนะฮะสูตรที่หนึ่งคือสองพายคูณกับเดลต้า S หารด้วยแลมดาเดลต้า S หมายถึงระยะห่างนะครับมีหน่วยเป็นเมตร อีกสูตรหนึ่งคือเดลต้าเฟสหรือความต่างเฟสมีค่าเท่ากับสองพายเดลต้า t หารด้วยคาบเวลาเดลต้า t หมายถึงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปหน่วยวินาที คราวนี้น้องฟังดีๆนะครับ เวลาน้องแทนค่าเดลต้าเฟสกับสองพายต้องไปด้วยกันนะฮะ ถ้าเดลต้าเฟสของน้องเป็นองศาน้องต้องเปลี่ยนพายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ฟังชัดไหมครับ ถ้าเดลต้าเฟสเป็นองศาน้องต้องเปลี่ยนพายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเกิดเดลต้าเฟสของน้องเป็นเรเดียนน้องไม่ต้องไปเปลี่ยนพาย ให้ชัดนะครับ ถึงตรงนี้น้องหยุดเทปจดได้เลยครับ ใครฟังไม่ชัดโปรดฟังซ้ำพี่ส่ายพูดชัดมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดน้องจดเสร็จแล้วพี่ส่ายไปต่อเลยนะครับ ในหัวข้อการสะท้อนหน้าที่น้องดูเส้นสามเส้นนี้ดีๆฮะสำคัญมาก รังสีตัวแรกเรียกว่าทิศคลื่นตกกระทบ รังสีต่อไปเรียกว่าทิศคลื่นสะท้อน เส้นประที่ตั้งฉากกับแนวรอยต่อตรงนี้เราเรียกว่าเส้นปกติ สามเส้นนี้ต้องอยู่บนระนาบเดียวกันเป็นกฎการสะท้อนข้อที่หนึ่งจากนั้นทิศคลื่นตกกระทบทำมุมเทียบกับเส้นปกติ ทิศคลื่นสะท้อนทำมุมเทียบกับเส้นปกติ เกิดเป็นมุมตกกระทบเซตาหนึ่งและมุมสะท้อนเซตาสอง สองมุมนี้ต้องมีค่าเท่ากัน ก็คือกฎการสะท้อนข้อที่สอง จากนั้นโจทย์ที่เคยออกข้อสอบเรื่องการสะท้อนนะครับ จะมีปลายสองแบบหน้าที่น้องจำชื่อก่อนครับ ปลายเปิดนะครับกับปลายปิด ปลายเปิดนั้นเฟสของคลื่นสะท้อนจะไม่เปลี่ยนเราเรียกเฟสเปลี่ยนไปเท่ากับศูนย์องศาแต่ถ้าเกิดเป็นปลายปิดเมื่อไหร่เฟสจะเปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตรงนี้จำให้แม่น จากนั้นมาดูวิธีการวาดรูปนะครับ หน้าที่น้องจำคำว่าตีลังกาหันหน้าออกแค่นั้นเองฮะ น้องดูครับ ถ้าเป็นปลายเปิดนะครับ ลักษณะของคลื่นที่สะท้อนออกมาคือจะไม่ตีลังกาแต่หันหน้าออกเห็นไหมครับ ไม่ตีลังกาหันหน้าออกเห็นไหมครับ คลื่นวิ่งเข้าตัวนี้วิ่งออกจบไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นปลายปิดปุ๊บเนี่ยมันจะตีลังกาแล้วหันหน้าออกสังเกตตีลังกาครับ หัวจากด้านบนลงอยู่ข้างล่างเห็นไหมแล้วคลื่นก็จะเคลื่อนที่ออกมา เข้าใจไหมครับ พี่ส่ายพูดต่ออีกนิดนึงเพื่อน้องเข้าใจครับคำว่าปลายเปิดมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าปลายอิสระนะครับ ปลายอิสระ ปลายอิสระคือจุดที่เขาผูกตรงนี้เนี่ยเป็นห่วงนะครับ มันจะสามารถสั่นขึ้นลงได้ แต่เกิดเป็นปลายปิดเนี่ยเขาเรียกปลายตรึงแน่นก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ให้น้องได้จำกัน ถึงตรงนี้แล้วน้องหยุดเทปจดได้เลยครับ ถ้าน้องจดเสร็จแล้วมาฟังต่อนะครับ หัวข้อที่ห้าออกข้อสอบเยอะมากเรื่องการหักเห ฟังตรงนี้ดีๆ เสียงพี่ฟังชัดๆ การหักเหคือการที่คลื่นเปลี่ยนความเร็วเมื่อเปลี่ยนตัวกลาง ฟังซ้ำอีกรอบ การหักเหคือการที่คลื่นเปลี่ยนความเร็วเมื่อเปลี่ยนตัวกลาง ในรูปพี่อยากให้น้องดูนะครับ ตัวกลางที่หนึ่งจะมีรังสีตกกระทบ ตัวกลางที่สองจะมีรังสีหักเห รังสีตกกระทบทำมุมเซตาหนึ่งกับเส้นปกติ รังสีหักเหทำมุมเซตาสองกับเส้นปกติ จากนั้นที่น้องควรรู้และจำให้แม่นยำก็คือว่าทั้งความเร็วความยาวคลื่นและเซตาจะผันตรงกับความลึกของน้ำถ้าน้ำลึกทุกอย่างเยอะหมด จากนั้นสูตรการคำนวณเอาสูตรไปเลยครับไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองนะครับจะเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง จะเท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองการใช้สูตรนี้นะครับแลมด้าหนึ่งและสองไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยขอให้ใช้หน่วยเดียวกัน วี หนึ่ง วี สอง ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยขอให้ใช้หน่วยเดียวกันก็พอนะครับจากนั้นไปดูปัญหาที่น้องทำข้อสอบไม่ได้คือน้องไม่รู้ว่าเซตาที่โจทย์บอกนั้นเป็นเซตาหนึ่งหรือเซตาสองวิธีการดูคือถ้าเจอคำว่าตกกระทบหมายถึงเซตาหนึ่งถ้าเจอคำว่าหักเหหมายถึงเซตาสองจากนั้นจุดต่อไปที่โจทย์จะหลอกน้องก็คือว่ามุมที่เขาบอกมานั้นจะใช่มุมที่ใช้ในการคำนวณหรือเปล่าวิธีการดูดูแบบนี้ครับถ้ามุมที่โจทย์บอกมาเป็นมุมระหว่างทิศคลื่นกับเส้นปกติถือว่าใช้ได้เลยถ้ามุมที่เขาบอกมาเป็นมุมระหว่างหน้าคลื่นกับรอยต่อก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มุมที่เขาบอกมาเป็นมุมระหว่างทิศคลื่นกับรอยต่อเช่นบอกมาว่าสามสิบองศาน้องอย่าใช้สามสิบคำนวณให้เอาเก้าสิบลบก่อนแปลว่ามุมที่ใช้คือเก้าสิบลบสามสิบเท่ากับหกสิบหรือแม้กระทั่งบอกว่าหน้าคลื่นเทียบกับเส้นปกติบอกมาเท่ากับห้าสิบองศาสมมุติแปลว่าน้องใช้ห้าสิบไม่ได้น้องต้องเอาเก้าสิบลบห้าสิบก่อนเท่ากับสี่สิบเป็นมุมที่ใช้ในการคำนวณจริงๆโอเคไหมครับจากนั้นน้องมาดูต่อนะครับพี่สายจะพูดถึงมุมวิกฤตมุมวิกฤตก็คือมุมที่คลื่นจะต้องเคลื่อนที่จากน้ำตื้นนะครับไปสู่น้ำลึกอันนี้จำให้แม่นมุมวิกฤตจากคำนวณได้นั้นก็คือการแทนค่าเซตาหนึ่งในสูตรนี้ด้วยเซตาสี่แล้วแทนค่าเซตาสองด้วยมุมเก้าสิบองศาจากนั้นถ้าน้องจะคำนวณเรื่องการสะท้อนกลับหมดให้น้องรู้ว่าการสะท้อนกลับหมดเกิดขึ้นเมื่อเซตาหนึ่งมากกว่ามุมวิกฤตถึงตรงนี้น้องหยุดเทปจดครับ น้องจดเสร็จแล้วมาฟังต่อนะครับหัวข้อที่หกการแทรกสอดมหากาพย์เลยครับการแทรกสอดจะเกิดภาพบรรยากาศของคลื่นนิ่งก็คือชิ้นแหนมตัวนี้เราเรียกอย่างกิ๊บเก๋ว่าลูปหน้าที่น้องจำว่าลูปเท่ากับแลมด้าส่วนสองจากนั้นเวลาน้องทำโจทย์เรื่องการแทรกสอดจะมีโจทย์สองแบบเฟสตรงกันหมายความว่าริ้วกลางจะเป็นปฏิบัติลำดับที่ศูนย์ถ้าเฟสตรงข้ามริ้วกลางจะกลายเป็นบับลำดับที่ศูนย์สูตรการคำนวณก็คือ path diff มีค่าเท่ากับสองกรณีคือ n แลมด้าก็ได้หรือว่า n ลบหนึ่งส่วนสองแลมด้าก็ได้สูตรบนใช้กับตำแหน่งปฏิบัติสูตรล่างใช้กับตำแหน่งบับถ้าเมื่อไหร่เป็นเฟสตรงข้ามนะครับให้น้อง copy สูตรมาเลยครับเพียงแต่ว่าสลับนะครับสูตรบนใช้กับบับสูตรล่างใช้กับปฏิบัติจบกันแค่นี้โอเคไหมครับไอ้คำว่า path diff คืออะไรครับ path diff นะครับมีความหมายเท่ากับการเอา เอส หนึ่ง พี ลบกับ เอส สอง พี แล้วจับเท่ากับ d sin เซตาก็ได้นี่คือค่าของ path diff คำถามที่ออกข้อสอบบ่อยมากคือการถามจำนวนริ้วให้น้องใช้เทคนิคว่าตัดไซน์ทิ้งตัดไซน์ตัวนี้ทิ้งออกจากสูตรแล้วคำนวณหาค่า n n ที่น้องเห็นในสูตรคือตรงนี้และตรงนี้ให้น้องปัดเศษทิ้งที่คำนวณได้แล้วนับตามจริงจบกันตรงนี้น้องหยุดเทปจดได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดน้องจดเสร็จแล้วพี่ส่ายจะมาดูต่อนะครับในเรื่องของการเลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนคือการเกิดคลื่นด้านหลังสิ่งกีดขวางสูตรคำนวณคือการหาความยาวคลื่นในการเกิดการเลี้ยวเบน ให้น้องเอาความกว้างช่องแคบหารด้วย n บวกหนึ่งนะครับแล้วความกว้างช่องแคบหารด้วย n ธรรมดาใส่เครื่องหมายตามนี้ก็จะได้สูตรคำนวณจบเลยโอเคนะครับ ต่อไปพี่ส่ายพูดต่ออีกนิดเดียวอธิบายเรื่องของเซตานิดหนึ่งนะเซตาที่น้องเห็นตรงนี้นะครับคือมุมเบี่ยงเบนที่วัดจากแนวกลางไปยังจุดที่เราสนใจส่วน เอส หนึ่ง พี เป็นระยะที่เราวัดจากจุดที่สนใจไปยังแหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง เอส สอง พี คือวัดจากจุดที่สนใจไปยังแหล่งกำเนิด เอส สอง โอเคไหมครับ N ตัวนี้คือเลขลำดับของบับและปฏิบัติมีเลขเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ากันไปโอเคเนาะเนื้อหาของพี่ส่ายจบเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของน้องคือหยุดเทปจดให้เหมือนแล้วน้องฟังดีๆนะน้องจำเป็นต้องดูต้องฟังต้องท่องบ่อยๆเพื่อความชำนาญในเนื้อหาเพื่อตัวน้องเองและน้องจะทำข้อสอบได้ขอให้น้องโชคดีเจอกันในบทต่อไปครับสวัสดีครับ